ปีเตอร์เธอก่อนสิ ได้เลย เอิมฉันได้ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าจังเลย ยายแสบหยุดหัวเราะนะ ดูได้แล้วว่าเธอได้อะไรอ่ะ ฉันได้ถังเล็กก็ไม่เลวนะ มันดูน่ากินสุดๆ เหลือเธอแล้ววิเวียน ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย มาเป็นภูเขาเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หยุดจ้องป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว กินของตัวเองสิ ฉันว่าของฉันคงหมดในพริบตา แต่นั่นก็ไม่หยุดฉันจากช่วงเวลาแห่งความสุข นี่แหละคุณค่าของชีวิต เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปีเตอร์ ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ดีเขาทำกันยังไงอะ ฉันว่าเธอไม่รู้จักหรอกสิ งั้นก็เรียนรู้และจำเอาไว้นะ ฉันต้องใช้ส้อมกับมีดด้วย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดป๊อปคอร์นเป็นชิ้นๆได้แล้ว โอ้ย รสชาติดีสุดๆเลย เออ แต่เธอรีบหน่อยได้ไหม หมดแล้ว ฉันเสร็จแล้วล่ะ ถ้าไม่น่าเร่งฉันแบบนั้นเลย โอ้ย โทษที แล้วมารยาทของเธอไปไหนแล้วล่ะ อ่ะฉันไม่เหมือนเธอนะ ฉันไม่ต้องใช้ของแบบนั้นหรอก ฉันก็กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยนี้ได้ โอ้ให้ตาย มันกรอบมาก พูดได้เลยว่านี่มันสดใหม่สุดๆ ขาดก็แค่หนังดีๆสักเรื่องนะ โอ้ทำไมมันจะหมดเร็วขนาดนี้ฉันไม่ทันสังเกตเลยงั้นก็ชิ้นเดียวที่เหลือมาจบกันเลย นี่คือโอกาสของฉัน ฉันจะพลาดไม่ได้ เธอทำมันลงไปปีเตอร์ ไม่ยุติธรรมเลยนั่นป๊อปคอร์นของฉันนะ ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่นี่มันเข้ามาใกล้มากเลยนี่ เอาล่ะวิเวียนตาเธอแล้ว อืมอร่อยจังเลย ฉันนี่โชคดีสุดๆ นี่มันความฝันที่เป็นจริง เอามือออกไปจากขนมของฉันนะ เธอกัดนิ้วฉันนี่มันฝันร้ายสุดๆ ตอนนี้นิ้วฉันแดงสุดๆเลยอะ ฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่มีป๊อปคอร์นเหลือแน่นอน เอาเครื่องดูดฝุ่นออกมากันเถอะ เอาไปให้ใกล้ๆสุดๆ เปิดเครื่องเลยเมรี่ ฉันพร้อมแล้วปฏิบัติการ มันได้ผล เดี๋ยวเราก็ได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของตัวเองแล้ว ฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายๆแบบนี้อะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วป๊อปคอร์นของฉันกำลังหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอกำลังขโมยของฉันเหรอ วิเวียน เธอทำให้ฉันปวดหัวด้วยเสียงตะโกนนะงั้นเอาป๊อปคอร์นของเธอไปเลย เยี่ยม เรากำจัดเธอออกจากเกมได้แล้วงั้นก็ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกแล้วล่ะ มากินกันเถอะ ว้าวอร่อยจังเลย คุ้มค่าที่เหนื่อยนะเนี่ย ครั้งนี้ฉันขอเปิดฝาก่อนนะ ว้าวหมากฝรั่งหนึ่งห่อ โอ้ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันไม่รอแล้วนะ ฉันอยากกินเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แค่ไม่กี่ชิ้นเหมาะกับฉันมากเลย ว้าวเจ๋งจังเลย ฉันรู้ เดี๋ยวก่อนสิวิเวียนก่อนอื่นเราต้องดูทุกคนก่อนนะ ว้าวฉันไม่ได้คาดหวังไว้เลยเนี่ยมีหมากฝรั่งเยอะมากเลยเป็นกำแพงหวานๆเลยอะ เธอจัดการได้แน่นอนแต่เธอยังกินไม่ได้นะ โอ้โทษทีฉันลืมไปว่าปีเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ของฉันมันดูดีสุดๆเลย ตอนนี้ก็มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวมันเข้าไปอยู่ใต้ฝาได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลยมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยฉันพูดไม่ออกเลยไม่ว่ามองด้านไหนก็เจ๋งไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนนะฉันจะเป่ามันออกไปเลย นั่นมันง่ายมาก ฉันก็อยากเคี้ยวบ้าง เอามือออกไปนะฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ตะกล่าเอ้ยฉันงอนเธอแล้วงั้นก็รอฉันกินหมากฝรั่งไปเถอะ อืมนี่มันคือที่สุดเลย ว้าวแล้วฉันจะไม่รีบด้วยงั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกันสงสัยว่าจะออกมาไหม ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ผลแล้วล่ะ มีบางอย่างผิดปกติกับหมากฝรั่งของฉันน่ะมันไม่ได้ผลงั้นฉันทำอะไรสักอย่างฉันต้องใช้ที่ปั๊มช่วย ดูสิอย่างนี้ค่อยใช่น้อยแผนของฉันได้ผลแล้วเป็นลูกโป่งที่สวยสุดๆเลย งั้นฉันจะเอามาใส่กับไม้ไว้แล้วเก็บเป็นของเล่นนะ มันเจ๋งมากเลยทำดีนี่ ฉันอยากได้ลูกโป่งของวิเวียนแต่เธอคงไม่ให้แน่นอน แต่ฉันต้องใช้หัวสักหน่อย มาเล็งมันกันเลย โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยทำไมมันถึงแตกอะ โทษทีนะวิเวียนแต่ฉันอยากทำมันสนุกๆนะ ใจร้ายมากเธอรีบกินหมากฝรั่งของเธอได้แล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการมันอร่อยสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วล่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะฉันต้องการอื่นขั้วสักหน่อย ดูสิวิเวียนเธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะ งั้นก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะแมรี่ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอทำกับฉันไว้นะเอาละนะ เกิดอะไรขึ้นนะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยทำไมหน้าฉันมีแต่หมากฝรั่งล่ะ ฉันว่าสิ่งนี้มันเข้ากับเธอดีออก เอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันพังหมดเลยคิ้วของฉันก็ด้วยนี่มันฝันร้ายชัดๆฉันเอาคิ้วกลับไปที่เดิมอะ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฉันทำได้แล้วฉันได้คิ้วกลับมาแล้ว ปีเตอร์ตาเธอแล้ว ฉันรอช่วงเวลานี้ตั้งนานนะ เมื่อกับฉันกำลังเอื้อมไปที่หมากฝรั่งแล้วฉันก็หยุดไม่ได้แล้วแต่ทำไมฉันต้องหยุดล่ะทั้งหมดนี้เป็นของฉันโว้มันมีหมากฝรั่งเยอะแยะแทบจะยัดเข้าปากไม่ได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันจัดการได้ฉันกลัวมันจะจบไม่สวยนะสิอย่ามาดราม่านะวิเวียนทุกอย่างอยู่ในการควบคุมดูนี่นะ เห็นไหม หยุดนะปีเตอร์พอได้แล้วลูกโป่งมันจะแตกเอาหลบแล้ววิเวียน เธอพูดถูกแมรี่ มันทำให้เป็นระเบิดจริงๆด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันติด เธอดูเหมือนแมงมุมที่ติดอยู่ในรังของตัวเองแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะ ว้าวคุกกี้กับนม แต่ทำไมถึงได้น้อยจังอะมีคุกกี้แค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลยวิเวียนเปิดสิ ฉันได้จานใหญ่กว่าอีก เจ๋ง ฉันมีความสุขจัง ฉันรักคุกกี้กับนม งั้นก็หมายความว่าแมรี่ได้จานใหญ่ที่สุดนะสิ รีบเปิดฝาเร็วเข้า มันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลย แล้วก็นมแก้วยักษ์ให้จุ่มด้วย ฉันอยากได้แบบเธอจังเลยแมรี่ แต่ฉันต้องจัดการกับนี่ ฉันจะเอาคุกกี้ของฉันไปอาบน้ำนม ฉันว่าฉันน่าจะชอบมันนะ โอ้ใช่ เยี่ยมเลย ไม่ผิดหวังสักนิด ฉันจะอาบน้ำนมอีกครั้ง โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ของฉันหล่นนะ บางทีเธอจะเอามันออกมาได้นะ ฉันไม่คิดงั้น บางครั้งเธอก็ซุ่มซ่ามมากเลย ปีเตอร์เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะดื่มนมให้หมดแล้วเอาคุกกี้ที่เหลือออกมา เธอมีหนวดอยู่บนหน้าด้วย ว้าวอร่อยจัง เยี่ยม ปีเตอร์เธอนี่ตลกจังเลย ขอบคุณที่ชม วิเวียนถึงเวลาของเธอแล้วล่ะ โอ้พระเจ้า มันมีครีมเยอะมากเลย ดีจัง และฉันจะเอามันจุ่มนมแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ฉันก็ทำคุกกี้หล่นเหมือนกันเนี่ยให้ตาย แต่ว่าบางทีเนี่ยจะดีที่สุดแล้วล่ะมั้ง ดูสิว่านมของฉันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรน่ะวิเวียน ฉันกำลังทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกไงล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่ามันให้เข้ากัน โว้วเป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ทำได้ดีมาก งั้นก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นฉันก็แค่ต้องเทมันลงในแก้วสวยๆแบบนี้ นี่แหละเหมาะเลย มันดูเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฉันชอบนะ แล้วก็ใส่หลอดแล้วก็ล่องไปด้วย มาลองกัน อืมมันดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก รสชาติดีเวอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะ อิจฉาจังเลยอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่านี่มีประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ และตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย ตาเธอล่ะแมรี่ ฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีสิ มันมีคุกกี้เยอะมาก ฉันว่าต้องลองชิมสักชิ้นก่อน อืม อร่อยจังเลย ขอเราบ้างสิ อย่าแม้แต่จะคิด เธอกินของเธอไปแล้วไงล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นของเอาไม่นะ ฉันต้องทำคุกกี้หล่นอีกแล้ว สมควรแล้ว มันเป็นความผิดของเธอ มันตกลงไปในนมนี่ งั้นก็ไม่เสียหายละ ตอนนี้ก็มาทำอะไรสนุกสนุกกัน วิเวียนเราต้องให้บทเรียนกับแมรี่แล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย เอาละเราจะเริ่มกันจากขนมแสนอร่อยอย่างมาการอง จูเลียได้แค่อันเดียว และแค่อีกไม่กี่ชิ้นสำหรับอีธานและส่วนเอมม่าได้เยอะกว่าเพื่อนเลย นี่ไม่ยุติธรรมเลยทำไมเธอถึงได้ใหญ่ที่สุดอะเซ็งสุดๆ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุด บางทีเรามาแบ่งกันดีไหมโอ้ไม่ละ ก็ได้ตามใจ นี่มันเล็กมากๆเลย โอ้ยตาฉันยังใหญ่กว่าอีก หยุดไร้สาระได้แล้วเธอทำให้ฉันกลัว ฮ่าฮ่าตลกดีนะอีธาน ถึงเราจะไม่ได้เยอะ แต่มันก็อร่อยมากๆเลย เธอพูดถูก ฉันยังหิวอยู่เลยอะ ฉันมีแผนแล้วล่ะ เรามาแอบจิกจากจานของเอมม่าดีกว่า จัดไป เอาละนะ ได้มันแล้ว ขออีกอันนะ ไม่มีปัญหา นี่พวกเธอ เธอจะไม่เหลือให้เอมม่าเลยเหรอ เดี๋ยวเธอก็สงสัยหรอก ให้ตายนี่มันเยี่ยมสุดๆเลย และตอนนี้เราก็จะได้กินหนำใจแล้ว ฉันถูกปล้นกลางวันแสกๆสามสองหนึ่งกระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีที่สุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไป ฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอ นี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ อีธานเธอเริ่มก่อนสิ ลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วย เอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะ แย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสาร ปล่อยฉันเถอะ เธอเริ่มเลยเอมม่า ฉันมีทางเลือกแล้วใช่ไหม หรือมี อย่าแม้แต่จะคิด โอ้ให้ตาย นี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้ว จูเลีย กินสิ เออมีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงและอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไป แวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียม ส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะ แค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้ว บางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว งั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีก ด้วยวิปครีม และก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆ อืม อร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลย แล้วก็เพิ่มมาร์ชเมลโล่แล้วก็ เอ็ม เอ็ม ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะ ส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้า อ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลย จูเลียได้ไม่น้อยกว่า แต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไป มันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ อ้อมเรามาเริ่มกันดีมะ มันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้แล้ว แล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋ออ่ะฮะอ่ะฮะฉันจะหลอกเขาเป็นไง จากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลย ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ เออ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะ อะไร หยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อ น่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่ แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋อเอ้ยเปรี้ยว เออ ไม่ไหว ต่อเลยอีธาน ก็ได้ โอ้ให้ตาย นี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะ ฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลย เอมม่าไม่ไหว ง่ายมาก ถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาเอาไม่ ฉันรับไม่ไหวเออ อย่าถุยนะ แต่ถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ ไอเดียดีมากจูเลีย ฉันมีกอกด้วย อีธานส่งแก้วมาให้ฉันที จัดไป ว้าวมันได้ผลแก้วเดียวไม่พอ ไม่ต้องห่วง เออฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่ เอาจานนี่ไปด้วยสิ หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีแหละอีธาน ใช่เลยฮอทดอก หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตานอีธาน ฉันก่อนและแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย และฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย ดูก็รู้แล้ว อีธานจัดเลย นี่มันรอบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ แน่นอน เจ๋ง ฉันมีแบบพิเศษเหมือนกันนะ อีธานว้าวว้าวสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะ อ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหม อีธานนี่สำหรับเธอ อีกอันเหรอเยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้ โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหมากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหม จูเลียได้ตกสูงเลยอีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ ฉันพร้อมแล้วมาเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลย พวกเธอเห็นนี่ไหม ไม่มีทาง โว้ว สีเขียวนี่ไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะพวกเธอหลับไปทั้งหมดนี้จะอยู่ในปากฉันนี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลยเย้ ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่าแต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดียแค่เวทมนต์นิดหน่อยแล้วก็โชคงั้นก็ ดูนะนี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์ แต่ทำได้ยังไงอะ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยำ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  ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วยฉันกำลังลอยมันไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้มันได้ผล เฮ้ จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วยเอมม่าพวกเธอกำลังไปไหนกัน อีธานดูนี่สิโค้ก เจ๋ง เจ๋งงั้นเหรอนี่มันมากกว่าเจ๋งซะอีกพวกเธอเห็นของฉันหรือยังว่าฉันได้กี่กระป๋องนะ เห็นแล้วแต่ฉันก็พอใจกับกระป๋องที่ฉันมี ฉันได้น้อยที่สุดเริ่มได้แย่มาก เอาล่ะพูดน้อยๆดื่มให้เยอะๆจริงๆฉันรู้สึกว่าคอแห้งสุดๆแล้วล่ะ นี่ระวังหน่อยสิมันเจ็บนะ แล้วก็ดื่มแล้วเข้า แน่นอนฉันกำลังมีความสุขที่สุดเลย แล้วทำไมต้องโยนกระป๋องมาที่เราด้วย โทษทีพอดีว่าฉันกำลังเพลิดเพลินกับความหวานน่ะ ฉันก็โทษเธอไม่ได้นะเจ๋งจัง อะไรกันโอเคเธอต้องใจเย็นก่อนนะ bye bye อีธาน อะไรได้ไงช่วยฉันด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันลงไปที ช่วยไม่ได้อะโทษทีนะฉันต้องมาโฟกัสโอกาสที่จะขโมยน้ำอัดลมสักก่อน อืมอร่อยจัง ฮะ ทำไมมันว่างเปล่าล่ะ ไม่ใช่ฉันนะ เธอทำได้ยังไงจูเลีย นั่นเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเลยส่วนของของฉันก็ถูกขโมยไปเกลี้ยงเลย นั่นมันผลงานของฉันเองเริ่มได้ดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก เยี่ยมมื้อเที่ยง ฉันเป็นแฟนของ เค เอฟ ซี เลย ปีกไก่ทอดนี่ดีที่สุดเลย ฉันก็ชอบเหมือนกันตอนที่มีเยอะๆแบบนี้ ฉันว่าใครๆก็ชอบตอนที่ได้เยอะแบบนั้น งั้นก็มันก็ห่วยสุดๆที่ได้ชิ้นเดียว ฉันมั่นใจฉันต้องอิ่มจนพุงกางแน่ ของเรารวมกันยังไม่เท่าของจูเลียเลยไม่ยุติธรรม ฉันก็ฉันก็จะกินของฉันอยู่ดี อืมอร่อยแต่มันก็แทบไม่พอเลย โอ้ยฉันหิวสุดๆเลย ไก่ทอดคือฟาสต์ฟู้ดที่ยอดเยี่ยมที่สุด ท้องฉันยังร้องอยู่เลยแต่ฉันไม่เหลืออะไรให้กินแล้ว โอ้ฉันเห็นว่าอีธานยังเหลือไก่ให้กินอยู่ ถ่ายไปนี่เป็นของฉัน ใช่แต่ไม่เหมือนจานของฉันของเขาที่ไม่ติดเลย งั้นถ้ามีอาหารเยอะมากเธอก็คงไม่ว่าถ้าฉันจะกินสักชิ้นสองชิ้นสินะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น ทำให้คนละสายตาจากของอร่อยที่อยู่ตรงหน้านะ โอ้จริงเหรอ งั้นทำไมไม่แสดงให้จูเลียดูว่าแถวนี้มีขโมย
Aha.
ได้แล้ว ใช่ นี่ไก่ของฉันหายไปไหนหมด เออเอออีธานเอามันไปอะเห็นไหม ขี้ขโมย ตึกสูงของเฟรนช์ฟราย ไม่ใช่สำหรับทุกคน ดูจานเล็กๆของฉันสิ กินแค่ไม่กี่คำก็หมดแล้ว แล้วซอสพริกนี่คืออะไร ซอสพริกตาบาสโกโอ้ดีนะฉันไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ อ๋อหนึ่งร้อยเหรอ หมายความว่าหนึ่งร้อยหยดของซอสพริกกันเหรอ ได้โปรดขอฉันทำใจก่อนนะพวกเธอ ได้เลย เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน ฉันว่าคงไม่เป็นอะไร เป็นอ๋อเผ็ดมากเลย พอกันทีฉันต้องหนี นั่งลง ฉันต้องแสดงให้เธอดูว่ามันไม่แย่ขนาดนั้น เอาละนะ อ๋อฉันคิดผิดอ๋อนี่มันเผ็ดจนจะพ่นไฟแล้ว หลับแล้ว ฉันว่าฉันดีแล้ว อีธานเหลือแค่เธอแล้วล่ะ เอาไม่นะ แล้วฉันจะหยิบถึงข้างบนได้ยังไง ขอบคุณนะเจ้ามือหุ่นยนต์ ไม่เข้าใจว่าจะจะขอบคุณทำไม มันแปลกมาก ซอสพริกเยอะมากเลย ฉันว่าพอแล้วละมั้ง หยุดเถอะขอร้องไม่เอาอีกแล้ว เร็วเข้ากินสิ ไม่ มันกำลังจะลม แย่จัง แล้วก็เผ็ด เผ็ดสุดๆ เอออดทนไว้นะ แล้วก็ปิดปากด้วย หนึ่งสองสามเยี่ยม ฉันชอบมะการอง ฉันก็ด้วย ฉันไม่เคยเห็นอันใหญ่แบบนี้มาก่อนเลย ใช่ใช่ใช่แต่ฉันจะเริ่มก่อน กินไปเลยทั้งคำ อืม รสชาติมหัศจรรย์เหมือนเคย อร่อยสุดๆ เอิมฉันนึกว่าเธอจะพูดว่าเล็กสุดๆจะอีก ฮ่าฮ่าเธอพูดถูกเพลงเลยอีธาน หยุดทำลายบรรยากาศสักที อ่ะเฮ้ยช่วยด้วย แล้วมาตีฉันทำไม จูเลียตาเธอแล้ว ฉันพร้อมแล้ว แค่กลิ่นก็สวรรค์สุดๆแล้ว แต่ก็ไม่มีคำไหนมาบรรยายความอร่อยของมันได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว โอ้โห น่ารักจัง มันคือต่างหูที่น่ารักที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย และอร่อยที่สุดด้วย ดูเสียเวลามากกว่า แต่ดีนะที่มันกินได้ ฉันจะใส่มันทั้งวันเลย เออ มันมีรอยกัดด้วยนะ อะไร ไหน ใครเป็นคนทำ เพราะมันเป็นคุกกี้นี่ มันมีไว้กินนะ และพูดถึงเรื่องกิน มันจะเจ๋งแค่ไหน ถ้าเอาคุกกี้พวกนี้มาทำมิลเชค ฉันจะได้รู้แล้ว แต่ก่อนอื่นฉันต้องเอามันมาทุบสักหน่อย แล้วก็เอาลงไปปั่นมันต้องออกมาอร่อยแน่ พวกเธอเห็นไหม นี่มันสีฟ้าแสนน่ากิน เหมือนว่าฉันจะได้กินแล้วก็ได้ดื่มไปพร้อมๆกันเลย ว้าว เธอทำได้ดีมาก รู้ไหม เราไม่ว่านะ จะให้ลองสักนิด ใช่แล้วนะ ไม่ละ ตะกละสุดๆ ฉันขอให้ไม่อร่อย แล้วเรามีอะไรครั้งนี้ ถุงนี้เล็กจังเลย ฉันได้ถุงกลางๆ ฉันมีความสุขนะ เธอพูดแบบนั้น เพราะว่าเธอยังไม่เห็นถุงที่ใหญ่ที่สุดแบบนี้สิ หยุดเอามาถูหน้าเราได้แล้ว ฉันกำลังยุ่งสุดๆเลย พอใจกับสิ่งที่เองมี ถึงเวลากินแล้ว ฉันไม่เห็นว่าทำไมต้องเสียเวลาอยู่ ฉันจะกินมันให้หมดเลยในครั้งเดียว ฉันชอบที่นายทำนะ งั้นฉันจะกินแบบเดียวกันเหมือนขนมของฉัน ขอฉันบ้างสิ เอาละนะ เว้ยนะ แปลกจัง แล้วลูกกวาดของฉันไปไหนหมด ฉันว่าในถุงมีแต่อากาศล่ะ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม มีแค่สามอันเอง ยังดีกว่าไม่มีอะไรแล้วกันนะ ชาลอตดูสิ จูเลียได้แค่สามชิ้นเอง ฮ่าฮ่างั้นฉันก็ไม่ใช่ผู้โชคร้ายคนเดียวสินะ หัวเราะไปเถอะ ฉันไม่ชอบ เอ็ม เอ็ม ด้วยซ้ำ แล้วพวกเธอคิดว่าฉันได้เยอะที่สุดไหม ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลย นั่นมันบ้ามาก ถุงเล็กที่สุดแต่ได้มากที่สุดอะ เราเข้าใจทุกอย่างแล้วตอนนี้ มีเต็มโต๊ะเลยพวกเธอ กินสิทั้งคู่ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย